หลังสองนี่ โอ้ คือบ่พี่น้องเลย โอ้ เขาท่าเขาท่า ได้หลายครับได้หลาย โอ้ยพี่น้อง เยอะพี่น้อง นี่ บ่ขี้ลายเด้ครับ อ้วนต้นอยู่คือกันครับนี่ หลาย เขาบ่ล่ะ เว้ยปลาบูเขาปลาบูน้อย ปลาบูตัวบ่ใหญ่ นี่ กุ้งกับเขาอยู่ครับ ปลากับเขา ปลาบูบ่เอาละครับติปล่อย ได้ล่ะคือบ่ นี่ ได้ทุกหลัง นี่ครับแต่ละหลัง ได้สำนีทุกหลังก็คืออยู่ครับ หลังใดสิ เหยื่อหมดโอ้ย เขาทาเขาทา ทุกหลัง หลังนี้ก็บ่ขี้ลายเด้ครับ ถือว่าโอเคนะครับ ได้ตลอด จึ๊บ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้เลย นี่ มันนี้ใส่อาหารปลาดุกกิโลหนึ่ง ผสมกันกับกะปิ ไข่เป็ด3 ฟอง แล้วก็ใส่ข้าวสวยไปพร้อม นี่ละหลังนี่ โอ้หลังนี่ก็บ่ ธรรมดาคือกันนี่ครับ โอ้ เขาดีทุกหลัง ได้ซ้ำนี่แหละครับต่อรอบต่อรอบ ฝุ่น เว้ย อู้ย เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้อาหารกับเบิดซ้ำ เดี๋ยวปลาตะเพียนมาตัวหนึ่ง เสร็จแล้วได้ปลาตะเพียนไปต้มแล้วล่ะ พี่น้อง ปลาตะเพียนหนึ่งตัว กุ้ง น้ำ วันนี้บ่ได้ อาหารก็บ่ได้เอามาใส่ดอกบัดนี้ นี่ละ โอ้ นี่ก็บ่ธรรมดาคือกัน หลายคือกันครับนี่ เบิ้งพี่น้อง อ๋อ อาจจะ เห็นชัดอุ้ย เห็นชัดแน่บ่ชัดแน่เด้อครับ เพราะว่าถ่ายเองบ่มีคน ถือกล้องให้ ต้องขอโทษขออภัย ได้ละ ทางนี้บ่ค่อยหลาย เอ้ย ทางนี้บ่ค่อยติดปานใดครับ ขยับมอง เขาอยู่ครับ แต่ทางนี้บ่ค่อยเข้าบันไดครับ สงสัยต้องย้ายมองละครับ ย้ายเป็นเลี้ยงไว้ทั้งพุ่นครับ เข้าดีกว่า ทางนี้บ่เข้า จักเป็นจังได กุ้งบ่เข้าทางนี้ ทางนี้ คือบ่ เข้า ทางนี้เขาบ่หลาย เจาะอยู่ บ่ค่อยหลายปานใด พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ บ่ขี้ไล่อันนี้บ่ขี้ไล่ อันนี้ก็สิใส่ไว้หม้องเก่า เรียบร้อยครับ จะยับหาหม่องใส่นี่ เรียบร้อยแล้วครับใส่เรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อยแล้วครับ เหลืออีก2หลังที่ ย้ายหม่องไปใส่ ครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่เด้อพี่น้องนี่ ได้ปลามาตัวหนึ่ง ครับปลาตัวหนึ่ง ตรงนั้นกุ้ง โอ้น่าจะ กุ้งมันน่าจะเกือบโลอยู่ครับ นะครับนี่ครับ ครบแล้วครับ15หลัง ครับ เอา สำหรับไร่นี่ก็คงสิ ได้เวลาลงแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะ6 โมงแล้วครับ ทางใดก็ฝากพี่น้อง ฝาก FC นะครับ กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ ในช่องหมวดชาย Channel ครับ ตอนนี้ ก็มีเวลาช่วงนี้ก็มีแต่ดักกุ้งครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาหลาย มื้อนี้เสาร์วันเสาร์กันเลย มาไลฟ์สดลองไลฟ์สดเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ